สวัสดีครับพี่น้องทั้งหลายมาพบกับบ่าวตั้มเขยหนองคายอีกเช่นเคยครับผมมื้อนี้บ่าวตั้มเสนอเมนู ย่างปลาหมึกครับผมกับหนึ่งลูกชิ้นปลานะครับนี่ครับ บ่าวตั้มซื้อมานี่ครับพี่น้องเป็นแซ่บครับ นี่ครับมามาครับมากินน้ำกันเด้อ แซ่บกับบ่าวตั้มเด้อครับ พอแล้วก็ลงมือเลยพี่น้อง นี่ก็เป็นน้ำจิ้ม ของปลาหมึกครับอันนี้น้ำจิ้มของลูกชิ้นครับเป็นน้ำจิ้มมะขามครับพี่น้อง ชิมลูกชิ้นก่อนเลยอืม เอาต่ำมากินลูกชิ้นปลาครับ อืม อืม ผักก็จะมีต้นหอมครับผมแตง มีสองอย่างครับ ปลาหมึกบะตังก็ซื้อมาไม้หนึ่งห้าสิบบาทแล้วก็ไม้ละสิบบาทครับ อืม น้ำจิ้มเขาแซ่บนะครับ จิ้มซีฟู้ด อืม อร่อย อืม ขออย่าใส่มือนะครับกินผู้เดียว นี่บริวารหรอครับพี่น้อง ครับมือ อย่าใส่มือนะครับ หมึกตัวใหญ่ๆเลยครับ อืม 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 ไก่กดพี่น้อง อืม อืม ต้นหอมครับ อร่อย อืม กินปลาอย่างแซ่บนะครับ จิ้มเขาก็เป็นสูตรดั้งเดิมครับสูตรโบราณ อืม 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 กินน้ำแซ่บพี่น้อง อืม วาซาบิ คนไทยครับ จุดหอม กินหลายๆดีฮีนถึงนะครับ ใจเห็นจมูกเลย อืม ครับพี่น้อง ปลาหมึก อืม อืม รสแตงกวาพี่น้อง แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เอ้ยพี่น้องเอ้ย เนื้อจนหอมครับ แซ่บหลายครับพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด สุดยอดครับ เราจะมาขอ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมเข้ามารับชมนะครับและกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวตั้ม บ่าวตั้มขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ